ดุอาอฺขอให้การงานสำเร็จลุล่วง อ่านเช้าเย็น จากอานัสบินมาลิก รอติยัลลอฮูอันฮู เล่าว่า รอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวแก่ฟาตีมะห์ รอติยัลลอฮุอันฮาว่า จงฟังการตักเตือนของฉันให้ดี เธอจงกล่าวดุอานี้ทั้งในเวลาเช้าและเย็น คำอ่านยาไฮยู ยากอเอยูม วิรอมาตีกาอัตตาคีด อัตเลียลีชนี กุลลาฮู วาลาตากินนี อิลานับซี ตอดฟาตาไอนิน ความหมายโอ ผู้ทรงมีชีวิตอยู่ตลอดกาล โอผู้ทรงให้สิ่งถูกสร้างทั้งในแผ่นฟ้า และแผ่นดินดำรงอยู่ ข้าขอความช่วยเหลือด้วยกับความเมตตาของพระองค์ ขอได้ทรงโปรดให้การงานทั้งหมดของข้าพระองค์สำเร็จลุล่วงด้วยเถิด และอย่าได้มอบข้าพระองค์ให้แก่ตัวของข้าพระองค์แม้แต่พริบตาเดียว รายงานโดยฮากีม ในมุนตะคอบอะฮาดีษ ขอบขอบคุณ อิสลามิกไทย ดอท คอม